بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครูคิดว่า คำคำนี้จะต้อง ผ่านหูเราทุกคน คือคำที่กล่าวว่า เรียนศาสนาแล้วไปทำอะไร เรียนศาสนาแล้วจะอยู่อย่างไร เรียนศาสนาแล้วประกอบอาชีพอะไร คำเฉลยนั่นคือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า มันกานะยูริดุดดุนยาใครก็ตามที่มีความปรารถนาเพียงแค่โลกนี้ผลตอบแทนอาชีพเงินสุขสบายในดุนยานี้ ฟะอินดัลลอฮิ ซาวาบุดดุนยาวัลอาคิเราะห์สำหรับอัลลอฮ์แล้วนั้นมีให้ทั้ง สวรรค์ในดุนยาและสวรรค์ในอาคิเราะห์ ประเด็นที่ครูอยากจะบอกกับพวกเธอนั่นคือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้โอกาสกับพวกเธอ ได้ให้วิถีได้ให้ความคิด และให้ กฎระเบียบในการใช้ชีวิตเพื่อมุ่งไปอาคิเราะห์ มันกานะยูริดุลอาคิเราะห์ใครก็ตามปรารถนาไปอาคิเราะห์ เจตนาไปอาคิเราะห์เรียนหนังสือไปอาคิเราะห์ เรียนหนังสือเพื่อให้รู้สิ่งที่ไปหาหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์พร้อมที่จะให้ อาคิเราะห์พร้อมกับแถมดุนยานี้ให้ ให้อาคิเราะห์แถมดุนยานี้ให้ หัวข้อประเด็นใครอยากไปตามตามฟังก็คือครูใช้ประเด็นว่า จับแพะจูงแกะ จับแพะตัวใหญ่กว่าไปอาคิเราะห์ในขณะเดียวกันเราได้โอกาสที่จูงแกะ ผลพลอยได้ในดุนยานี้ตามไปด้วย ให้เราได้คิดถึงประวัติซอฮาบะห์กลับไปอ่านดู วาระสุดท้ายของบรรดาซอฮาบะห์ก็เป็นอย่างไร มีใครบ้างมีใครบ้างไหมที่ลำบากในชีวิตของเขาในเรื่องดุนยานี้ หาไม่เจอ เราจะเห็นวาระสุดท้ายสุดท้ายเลยนั้นเมื่อบุคคลบุคคลนั้นเขาได้พิสูจน์ตนเอง ในการทำในการแสวงหาในการเหนื่อยเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ปฏิบัติรู้แล้วนำมาสู่การปฏิบัติตอบโจทย์ไปอาคิเราะห์เพื่ออัลลอฮ์ สุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแถมดุนยานี้ให้ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอับดุลเราะห์มานอับดุลเราะห์มานบินออฟท่าน ซะอาดบินบีวะกอส ท่านซุบัยร์บินอาวามบรรดาซอฮาบะห์สิบคนที่ได้การันตีได้เข้าสวรรค์ เราจะเห็นว่า ช่วงท้ายชีวิตของของพวกเขาเหล่านั้นมีแต่สิ่งที่ดีๆนี่อัลลอฮ์ให้ให้ จูงแกะตามไปด้วย ให้ดุนยานี้แม้แต่คนที่ดูเหมือนว่าคนที่ ได้รับบทได้รับบททดสอบมากเลยคือท่านบิลาล เป็นทาสไม่มีต้นทุนทางสังคมด้วยซ้ำไป แต่เมื่อท่านบิลาลได้รับอะกีดะห์บิลาลได้รับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างแท้จริงแล้วนั้นชีวิตของท่านเปลี่ยน สุดท้ายชื่อของท่านเรายังจำชื่อของท่านได้เลยคือท่านบิลาลบิลาล นั่นคือเกียรติที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกียรติศักดิ์ศรีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ แต่สิ่งนี้นั้นเป็นเป็นเป็นเพียงผลพลอยได้ ในดุนยานี้แต่เป็นผลพลอยได้ที่หลายคนแสวงหาเหนื่อยลำบากที่จะแสวงหาในสิ่งนี้ บางครั้งเราเหนื่อยเกินไปในการแสวงหาดุนยา แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผู้ใช้คำว่าทางลัดนี่เป็นลิฟต์ ไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากพอประมาณและอัลลอฮ์ให้มาก เพียงแค่เรามุ่งสู่อาคิเราะห์ แสวงหาอาคิเราะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ดุนยานี้ผลพลอยได้ หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวชัดเจน อินนัลลอฮะลายัซลุมุ มุมินัน อัลลอฮ์จะไม่ อาธรรมอัลลอฮ์จะไม่ให้ความดีที่เขาได้ทำนั้นลดหย่อนไปเหมือนเป็นการอาธรรม มุมินผู้ใดก็ตามที่ทำความดีสิ่งดีๆในโลกดุนยานี้นะสิ่งดีๆที่ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้ในโลกดุนยานี้ อัลลอฮ์นั้นไม่ไม่อาธรรมอัลลอฮ์ไม่โกงคืออัลลอฮ์พร้อมที่จะให้ที่จะตอบแทนให้อย่างมากมายมหาศาล ยะตอฟิดดุนยา อัลลอฮ์จะให้ดุนยานี้เป็นผลพลอยได้ เหมือนเป็นของแถม วายุจซาบิฮิยามัลกิยามะห์วันกิยามะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้สวรรค์กับเขาเป็นผลตอบแทน ถามว่าแบบเนี้ย <coughs> คนทั่วๆไปที่ตื่นมาแต่เช้าหาเช้ากินค่ำหรือเหนื่อยทำมาทำมาหากิน ทำเงินได้เงินรวย แต่สิ่งนั้นไม่ได้ตอบโจทย์ไปอาคิเราะห์ ไม่ได้มีอะไรไปอาคิเราะห์เลยไม่ได้นึกถึงอาคิเราะห์เลยสิ่งที่เขาทำไม่ได้ตอบโจทย์ไปอาคิเราะห์ ถามว่าชีวิตของเขานั้น มันคุ้มกับสิ่งที่เขาได้เหน็ดเหนื่อยทุ่มเทหรือไม่ เราก็จะพบว่าเขาได้เพียงแค่ในโลกดุนยานี้ อัลลอฮ์อาจจะให้เขาในโลกดุนยานี้แต่สิ่งที่มันจีรังยั่งยืนสิ่งที่เป็นนิจนิรันดร์มากกว่าคือในอาคิเราะห์เขาไม่ได้ นั้นวะลัลอาวะลานาลัลอาคิเราะตะวัลอูลา สำหรับเราแล้วนั้นสำหรับอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์แล้วนั้น คือ การตัศรุฟาตการบริหารจัดการที่จะให้กับบ่าวของพระองค์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ใครปรารถนาดุนยา สุขสบายสิ่งที่ดีๆเกียรติศักดิ์ศรีในดุนยานี้อยู่ณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครอยากจะได้อาคิเราะห์อยู่ก็อาคิเราะห์สวรรค์อาคิเราะห์นั้นอยู่ณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เพียงแค่ว่าใครก็ตามที่ มุ่งมั่นไปอาคิเราะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะแถมดุนยานี้ให้ ไม่ต้องเหนื่อยมากแต่อัลลอฮ์ให้แถมให้เหมือนบรรดาซอฮาบะห์ที่เขาได้รับ เขาไม่ได้ตะเกียกตะกายเพื่อผลเพื่อผลประโยชน์ในดุนยาไม่ต้องการให้ใครมาชมไม่ต้องการให้ใครมายกย่อง แต่สิ่งที่ทำทั้งหมดนั้นเหมือนการกระทำของท่านอบูบักร วะมาลิอะฮดินอินดะฮุมินนิอ์มะตินตุจซาอิลลาบติฆาอะวัจฮิร็อบบิลอาลาสิ่งที่ทำทั้งหมดนั้นไม่ได้หวังให้ใครมาตอบแทนจะชมจะชอบอย่างไรก็ตาม แต่สิ่งที่ทำทั้งหมดในนั้นเป้าหมายหนักๆมั่นคงนั้นคือไปอาคิเราะห์ ไปอาคิเราะห์ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้สวรรค์ตอบแทนในอาคิเราะห์ สุดท้าย ถ้าถามว่าบรรดาซอฮาบะห์คนใดที่มุ่งมั่นไปอาคิเราะห์มากที่สุดคำตอบของท่านอบูบักร และคำถามต่อมาคือใครกันซอฮาบะห์ที่อัลลอฮ์ให้ดุนยามากที่สุด คำตอบก็คืออบูบักรอบูบักรอัลลอฮ์ให้ดุนยานี้มากไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากขณะที่จะเรียกตำแหน่งคอลิฟะห์มานั้นอัลลอฮ์ให้ทุกคนยอมในอบูบักรอบูบักรไม่ได้ไปหาเสียงอบูบักรไม่ได้ไปไปดิ้นรนไปหาตำแหน่งแต่ทุกคนเอาตำแหน่งมามอบให้กับท่านอบูบักร จริงๆท่านอบูบักรต้องการให้ตำแหน่งคอลิฟะห์นั้นตกกับท่านอุมัรบินค็อฏฏอบจะซ้ำไปแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ในสิ่งนี้ให้อบูบักร ให้อบูมัรให้ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบนั้นยอมที่จะให้ท่านอบูบักรนั้น เป็นคอลิฟะห์มามุบายะห์ นะครับมายอมสวามิภักดิ์ยอมให้ท่านอบูบักรนั้นเป็นคอลิฟะห์ นั่นคือคนที่เขามุ่งมั่นจริงๆกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะแถมดุนยานี้ให้แต่คำว่าแถมของอัลลอฮ์เนี่ยมันมากกว่าคนที่ทั่วที่อัลลอฮ์ให้กับคนทั่วไปผมอยากจะเล่าเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นสิ่งจริงที่เกิดขึ้น ซอฮาบียะห์นางหนึ่ง เนี่ยอุมมุสุเลมอุมมุสุเลมคนยากจนคนที่สามีทิ้ง ไม่มีชื่อในสังคมลูกติด หญิงม่ายลูกติดเสร็จแล้วนั้น เสร็จแล้วนั้น สามีก็หย่าเพราะรับอิสลาม เธอมีชีวิตอยู่ในความลำบาก แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปลี่ยนชีวิตของเธอแต่ผ่านการวัดใจอัลลอฮ์ให้ขหบดีของนครมะดีนะห์อบูฏอลฮะห์เป็นคน perfect พร้อมรูปหล่อรวยรวยเป็นขหบดี พร้อมทุกอย่างเลยอัลลอฮ์ให้อบูฏอลฮะห์นั้นพอใจอุมมุสุเลม มาสู่ขอนางเป็นภรรยา ในขณะนั้นอุมมุสุเลมพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอ พร้อมที่จะเปลี่ยนว่าตอนนี้คนรวยหล่อทุกคนเลยฝันที่จะได้คนนี้มามาสู่ขอ สิ่งที่เธอกล่าวคืออะไร สิ่งที่เธอกล่าวคือกล่าวคำว่า สำหรับท่านแล้วนั้นอบูตอฮะอบูตอลฮะฉันไม่ได้รังเกียจอะไรที่จะเธอท่านมาสู่ขอนางแต่สิ่งหนึ่งที่ทำทำให้ฉันไม่สามารถรับคำขอของท่านได้คือ ท่านไม่ได้เป็นมุสลิม ดีทั้งหมดเลยแต่สิ่งที่ไม่ดีคือไม่ได้เป็นมุสลิมเป็นกาเฟรปฏิเสธอัลลอฮ์เป็นมุชริกอยู่ ปฏิเสธโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอในขณะนั้นนะฮะมีหน้ามีตาในสังคมความยากลำบากในชีวิตกำลังจะถูกได้รับการแก้ไขเธอทิ้งโอกาสนี้ไป ปฏิเสธ และเธอก็กล่าวต่อไปว่าเมื่อใดก็ตามถ้าท่านรับอิสลาม ฉันจะขอการเป็นอิสลามของท่านเป็นมหัตในการนิกะห์ ถ้ารับอิสลามนิกะห์นั้นไม่เรียกร้องสักบาทหนึ่งเลยนะไม่เรียกสักบาทหนึ่งเลย เพียงแค่ท่านรับอิสลามนำสิ่งนี้เป็นมหัตสู่ขอฉันฉันยอมรับ คิดได้ยังไงอ่ะหัวจิตหัวใจของเธอทำได้ยังไง จึงไม่แปลกที่เหตุการณ์นั้นเปลี่ยนชีวิตของเธออบูตอลฮะยอมรับอิสลามและใช้อิสลามเป็นมหัต เสร็จแล้วเธอชีวิตของเธอก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในขณะนั้นคิดว่า perfect มากชีวิตของเธอเปลี่ยนชีวิตของเธอ อัลลอฮ์ให้ชีวิตของเธอนั้นเป็นหนึ่งใน สตรีที่นำหน้า สิ่งที่ให้เล็กน้อยมากเลยเมื่อเทียบกับครั้งที่ท่านนบีอิสเราะห์มิรอจ นบีนั้นเดินผ่านสวรรค์ และได้ยินเสียง เสียงฝีเท้าในสวรรค์เดินเสียงกบกบกบเสียงย่องย่องในสวรรค์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหันไปมองก็พบว่าเจ้าของเสียงที่เดินในสวรรค์นั้นคือภาพของอุมมุสเลม อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือวิถีชีวิตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับคนที่ทุ่มเทมุ่งมั่นมีเป้าหมายสำคัญคือไปอาคิเราะห์ เช้านี้เราปรับเปลี่ยนเป้าหมายของเราแล้วหรือยังวันนี้เราเรียนหนังสือเราท่องหนังสือเราจะสอบแล้วนั้น เรียนหนังสือไปทำไมอ่ะ ถ้า support เพียงแค่ดุนยามีเกียรติมีตำแหน่งมันก็ได้แค่นั้นอาจจะได้แค่นั้นแต่อาคิเราะห์ไม่ได้ แต่ต่างกันในวันนี้เราเรียนหนังสือเราตั้งมั่นเรามีเป้าหมายในชีวิตของเราเพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ใช้ องค์ความรู้ที่เราได้เรียนอยู่โอกาสที่เราได้เรียนอยู่นั้นได้แสวงหาความเป็นโอกาสที่รู้วิธี ที่จะแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราให้เราได้ขึ้นลิฟต์ ในดุนยานี้ไม่ต้องเหนื่อยมากแต่อัลลอฮ์ก็ให้กับเรามากและการให้นั้นเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้เพราะที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเก็บไว้ให้กับเราคือวะยุดัคคิเราะฮู ฮัสมินบิฮัสนาติฮิยอมัลกิยาฮัสนาตุยอมัลกิยามะเอากะมาก็อัลลอฮ์จะเก็บความดีไว้ให้กับเรานั้นในวันอาคิเราะห์ อัลลอฮ์จะให้สวรรค์กับเราในอาคิเราะห์อันกูอยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราทุกคนเลยนะนั้นให้ได้ จับแพะ จับศาสนาและจูงแกะไปดุนยาจะตามเราไปอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัม ฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์